เมื่อกี้คันกระบะสูงครับ ทีนี้กระบะต่ำครับ โอ้ยังสี่เนี่ยเว้ย อาจารย์น็อตว่า คันเมื่อกี้กระบะสูงสุดๆครับ อันนี้ต่ำสุดๆ ว้าว บรรยากาศยามค่ำแลงพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วง <coughs> วันนี้วันที่หนึ่งครับ เดือนตุลา เดือนนี้ก็เป็นเดือน ปลายฝนต้นหนาวครับ ช่วงปลายเดือนนะครับ เดือนนี้ อีกหน่อยครับผม ก็น่าจะมีลมครับ ลมพัดมา ช่วงปลายเดือนครับ ออกพรรษาลาพระเจ้าครับพี่น้อง ลมพัดวีวีครับบัดนี้หนาวครับบัดนี้ ก็จะเริ่มมีอาการหนาวครับ ผู้สาวกับปากแตกครับ ขาแตกครับ โอ้กระบะต่ำๆสิแหมตักดีครับ อาจารย์น็อตบอกว่าซดน้ำมันขนาดว่าซั่น โอ้ย สดปานใดเนาะอาจารย์ บ่เบิดพอสองร้อยลิตรเด้อ แต่ละมื้อนี่ ไม่น่าหมดถึงสองร้อยลิตรนะครับ แต่ละวันเนี่ย รุ่นนี้ น่าจะอยู่ราวๆ ถ้าทำงานทั้งวันนี่ น่าจะอยู่ราวๆร้อยแปดสิบลิตร ร้อยแปดสิบ หรือว่าจะถึงอยู่ เดี๋ยวถามอาจารย์น็อตดูครับ ถ้าเป็นรุ่นของเราก็ร้อยห้าสิบลิตรครับ วันละประมาณร้อยห้าสิบลิตร เราก็จะได้ยิน บางแบรนด์บางยี่ห้อครับผมที่เขา หลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อนะครับที่เขามีการไป test มีการไป test อันนั้นเขา test เขา test เขาไม่ได้ test หน้างานนะครับเขา test แค่ ตาม ลองนะครับลองรถ อยู่ที่ ตามศูนย์ตามอะไรอย่างนี้ครับผมลอง test ดู ที่เขาบอกว่ามันสิบเอ็ดลิตรบ้างสิบสองลิตรบ้างนะครับผมอันนั้นเป็นการ test นะครับ แต่หน้างานจริงๆคุณต้องมาดูที่หน้างานนี้ครับต้องมาดูคนที่ใช้งานจริงนะครับ หน้างานจริงมันไม่มันไม่ได้ประหยัดขนาดนั้นครับ อย่างน้อยมันก็ต้องสิบสี่ สิบห้าลิตรนะครับ สิบห้าลิตร เวลาใช้งานจริงเนี่ย ใส่งาน บุกบุกครับพี่น้องงานแบบนี้แต่แต่ว่าตักดินแบบนี้ไม่ไม่เปลืองเท่าไหร่นะ ครับยังถือว่า ต้องไปลุยงานแบบ แบบขุดสระครับผม แบบขุดสระโครงการ อันนั้นน่ะ เราจะเห็นได้ว่า รุ่นไหนเปลืองไม่เปลืองเนี่ยดูที่งานนั้นแหละครับ แล้วก็เร่งไปดู รุ่นของผมครับ วันละ ถ้าเร่งที่เลขสิบเอ็ดนะครับเร่งที่เลขสิบเอ็ดนี่ มี เอฟ ซี ครับผมโทรมาจาก ภาคใต้ครับรุ่นเดียวกันกับผมนะครับ แกบอกว่าของแกนี่ สองร้อยลิตรได้สิบเอ็ดชั่วโมงครับ คนขับแกเร่งที่เลขสิบเอ็ดครับผมเร่งที่เลขสิบเอ็ด สองร้อยลิตรได้ที่สิบเอ็ดชั่วโมง ถ้าเราเร่งที่เลขสิบเลขเก้านะครับเลขสิบเลขเก้าเลขสิบเนี่ยครับมันก็จะประมาณ สองร้อยลิตรมันจะได้อยู่ เอ่อได้อยู่สองวันนะพี่น้องสองวัน สองวัน ไอ้วันครึ่งครับวันครึ่ง หนึ่งวันหนึ่งวันกับครึ่งครึ่งหนึ่ง ประมาณสิบห้าชั่วโมงได้อยู่ครับสิบห้าชั่วโมง สองร้อยลิตรนี่ สิบสี่ สิบห้าชั่วโมงครับ สิบสี่ชั่วโมง เพราะว่า เต็มถังของผมมันสามร้อยลิตรครับพี่น้องสามร้อยลิตรใส่ได้ ใส่ได้อยู่ประมาณสองมือครับ สามร้อยลิตร สองมือ แต่ตัวนี้ก็จะกินขึ้นมาหน่อยครับเพราะว่าเป็นเครื่องหกสูบนะครับเป็นเครื่องไดเรก ไดเรกหกสูบนะครับก็จะกินอยู่ประมาณ วันละประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบลิตร ถ้าสมมติว่าเป็นงานขุดสระนะครับ นี่จานอตบอกว่ามันมันซดน้ำมันครับ จานอตไม่เคย ไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยขับรถสองร้อยนะครับ ก็เลย ส่วนมากแกจะขับแต่ร้อยยี่นะครับร้อยยี่สิบ ร้อยยี่กับสองร้อยมันต่างกันหลายแต่ดิพี่น้องกินเนี่ย ร้อยยี่เขากินแค่มือหนึ่งเนี่ย วันหนึ่ง ถ้าเราเอาประมาณ หกสิบเจ็ดสิบลิตรนะครับร้อยยี่สิบเนี่ยเจ็ดสิบลิตรไป วันละเจ็ดสิบลิตร กินมากกว่าครึ่งครับรถสองร้อยเนี่ยมากกว่าร้อยยี่ครึ่งหนึ่งอ่ะ โอ้คันนี้อีกแล้วครับ ไป ผ่านครับผ่านโอ้โห ฟังเสียงแล้วผ่านแน่นอน มันกินกันคนละอย่างเลยแหละครับรถสองร้อยกับร้อยยี่ก็ มากกว่าเท่าหนึ่งครับ มากกว่าร้อยยี่ประมาณเท่าหนึ่งอ่ะ มากกว่าเท่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่งเท่า ประมาณ เอ่อหนึ่งเท่าครึ่งครับหนึ่งเท่าครึ่งของรถร้อยยี่สมมติว่า รถร้อยยี่กินประมาณวันละแปดสิบลิตร รถสองร้อยนะครับ เอ่อรถร้อยยี่นี่อย่างของผมเจ้าแคทผมนั่น มันจะกินอยู่ประมาณ วันละเจ็ดสิบลิตรครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบลิตรทำงานทั้งวันเนี่ย ถ้าเป็นรถสองร้อย เท่าหนึ่งครับพี่น้องเท่าหนึ่งของของคันซานี่อยู่เฮียน สองร้อยก็ประมาณร้อยห้าสิบลิตรร้อยหกสิบลิตร แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องไดเรกก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย อย่างผมเคยขุด เจ้าส้มโคของผมนะครับคันเก่าผมที่ขายไปนั่น โอ้ ขนน้ำมันไป ใส่ไปพี่น้องร้อย ที่แรกใส่ไปร้อยสี่สิบลิตรครับพี่น้องร้อยสี่สิบลิตร คิดว่ามันสิมุมมือมันบ่มุมไหมครับ แต่ไปเติมอีกสามถังสี่ถังครับ โอ้กินเยอะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวครับผมที่ นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นประสบการณ์ของการใช้งานนะครับในรถ แต่ละรุ่นนะครับประสบการณ์ที่เคยขับ ที่เคยใช้งานนะครับมาพูดให้ฟัง มาพูดสู่ฟังกันครับ เพราะว่าช่องเรื่องอธิบายสเปคต่างๆนะครับก็ มีช่องที่ท่านมีความรู้มากกว่าเราอธิบายไปแล้วครับ ส่วนของเราก็ ช่องของผมนี้ถือว่าเป็นช่องของการใช้งานก็แล้วกันครับ อยากเบิ่งการใช้งานของรถ นะครับการ ทำงานของรถใช้งานนะครับการใช้งานให้มาเบิ่งช่องผมครับพี่น้อง ถ้าอยากรู้เรื่องสเปคนะครับ ก็ไปเบิ่งช่องที่เพิ่นมีความรู้อย่างป๋าชาติจังซี่ครับอย่าง ช่องของเสี่ยทินนะครับผม ที่เพิ่นมีความรู้อธิบายเรื่องสเปคนะครับ แต่ว่าของผมส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยมีความรู้ไปเรื่องสเปคต่างๆเยอะนะครับรู้ รู้บ้างเป็นบางจุดก็อธิบายไปนะครับ ส่วน การใช้งานเนี่ย เคยขับเคยใช้นะครับก็หลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ อธิบายสู่กันฟังไป คันนี้ล็อกกี้คันเครื่องร้อยเก้าห้าครับเนี่ย แรงครับแรงคันนี้ครับ โอ้จานวดเห็นงานหอดคำเลยครับ โอ้ซ่าขนาด ไม่ได้เร่งเครื่องแรงเลยนี่แหละ อยู่ที่สโลครับ อ้าโถ ต้องอย่างนี้ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ ผมดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ ก็พาพี่น้องมาชมทีมงาน เอ่อไม่รู้ชื่อทีมงานนะครับ ไม่มีชื่อทีมงาน ก็เป็นรถที่ของเจ๊ทางจังหวัดเลยนะครับ มารับงานที่นี่นะครับ รับงาน น่าจะเป็นงานโครงการนะครับ ของหลวงครับ เป็นการถมถมในที่ของของหลวงครับ อ่ะขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ